ตามข่าวสารกันต่อนะคะ ข่าวต่อไปเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมและก็เราสองคนท้องร้องแน่นอน
ค่ะ และแน่นอนค่ะคุณได้ยินเหรอคะ
<laughs> ได้ยินแล้วค่ะ ได้ยินคุณร้องก่อนนี่แหละก็เลยเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมบางคนกำลังแบบมองหาเมนูอาหารเย็นกันอยู่ พาไปที่จังหวัดสุโขทัยกันดีกว่านะคะ
อืม
คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเมนูปลาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่หลายๆ คนเนี่ยชอบรับประทานมากๆเลยนะคะ ปลาถือว่าเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบการรับประทานอาหารปลานะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ไปชิมปลาหลากชนิดในเทศกาลกินปลาของอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยกันค่ะ เทศกาลกินปลาและของดีอำเภอกงไกรลาศประจำปีพุทธศักราช 2563 ค่ะ ในปีนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมเลยนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้จัดขึ้นที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย งานดีๆแบบนี้เขาจัดต่อเนื่องมา 17 ปีแล้วนะคะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และก็ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในการจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่าสินค้า OTOP โดยเฉพาะการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาหลากหลายชนิด ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะคุณผู้ชมค่ะทั้งปลาสร้อย ปลาซิว ปลารากกล้วยมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวภายในงานได้ร่วมสัมผัสแล้วก็ชิมลิ้มรสกันค่ะ นี่เขาแข่งทานปลา
อื้อหือ
โอ้ดิฉันท้องร้อง
<laughs> ถูกเลยค่ะคุณมื้อเย็นนี้นะคะก็น่าจะต้องมีเมนูปลาล่ะเทศกาลกินปลาเนี่ยแต่เดิมเขาจัดให้สอดคล้องกับฤดูกาลที่เป็นช่วงฤดูน้ำหลากของอำเภอกงไกรราชนะคะเพราะว่าจะมีปลาหลากหลายชนิดเข้ามาชุกชุมกันอยู่พอน้ำเยอะก็นี่แหละค่ะความอุดมสมบูรณ์ก็จะมีปลานะคะของอำเภอกงไกรราชถึงจะเป็นอำเภอเล็กๆก็ตามแต่ที่อยู่ในจังหวัดสุโขทัยแต่ก็จะมีแม่น้ำยมที่เป็นแม่น้ำสายหลักเนี่ยไหลผ่านด้วยทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ในอำเภอกงไกรลาศเองนะคะประกอบอาชีพเกษตรกรหรือประมงค่ะท่านั้นยังไม่พอยังมีความสวยงามของสาวๆกงไกรลาศด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สาวบ้านกงสาวบ้านกง
แล้วก็ที่สำคัญคืออาชีพนอกจากจะเป็นเกษตรกรประมงแล้วก็ยังมีค้าขายด้วยโดยเฉพาะอาชีพประมงค่ะหาปลาก็มีจำนวนมากซึ่งถือว่าปลาแม่น้ำเนี่ยอร่อยมากๆจริงๆยังเป็นต้นกำเนิดของเทศกาลกินปลาด้วยค่ะจังหวัดสุโขทัยจึงได้เชิญชวนให้ทุกท่านเลยนะคะไปร่วมกิจกรรมกันในครั้งนี้วันนี้30พฤศจิกายนแล้วยังมีเวลาให้ไปเที่ยวกันอีก2วันครึ่ง
ค่ะ
<laughs> เพราะว่ามี
รีบไปกันนะ
ถูกต้องค่ะมีวันถึงวันที่2ธันวาคมนะคะก็เดินทางไปเที่ยวกันนะคะที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยด้วยกันค่ะ
ใกล้ๆพิษณุโลกนี่แหละค่ะแล้วก็เมนูปลารากกล้วยนะคุณผู้ชมค่ะทอดกระเทียมพริกไทยกรอบๆทานกับข้าวร้อนๆนะแล้วส่วนปลาซิวปลาสร้อยนะคะที่กงไกรลาศเนี่ยเขานิยมทำเป็นน้ำปลาค่ะเป็นน้ำปลาที่ทำกันเองหมักกันเองแล้วจะหอมคลุกกับข้าวสวยร้อนๆเนาะไข่เจียว
ค่ะ คุณอยู่อ่านข่าวนะคะเดี๋ยว